วันนี้จะอยู่
ครับสวัสดีครับผมช่างชิตเทอร์โบขอนแก่นครับ ชิตเทอร์โบขอนแก่นนะครับ วันนี้ก็เอาชุดมา ให้ดูอีกชุดหนึ่งครับกำลังจะประกอบส่งลูกค้า นี้เป็น 4708 4708 ลูกค้าขอเป็นท่อข้างนะครับ นี่ก็เป็นโครงซิ่งของทางร้านเองเลยเสื้อใหญ่ครับแต่รูลมเล็ก รีดลมครับ เสื้อใหญ่ๆอย่างเงี้ยรีดลมได้เยอะกว่าโบ 1.9 แต่งโบ 2.5 เดิมโรงงาน เล็กกว่านั้นเยอะครับของผมเสื้อใหญ่ก็จริงแต่ว่ารูลมอ่ะเล็กนิดเดียว รูลมเล็กครับมิติใหญ่เนี่ยทำไมถึงใหญ่ผมทำใหญ่เพื่อให้หน้าแปลนตัวหลังอ่ะมันใหญ่ครับ เพื่อที่จะขันน็อตอ่ะเวลาขันน็อตอ่ะ มันไม่ติดกับคอเห็นไหมครับ เวลาน็อตฮาร์ดเอาน็อตมาตัวหนึ่งมาทดสอบดิ เวลาขันน็อตอ่ะมันจะขันได้ง่าย ผมถึงทำโข่งใหญ่ หน้าแปลนใหญ่เพื่อให้ขันน็อตง่ายครับ ลองสวมดู นี่ครับ เพื่อที่จะ ให้มันขันน็อตได้ง่ายครับนี่แหละจุดประสงค์ที่ผมทำ แล้วคอที่ผมทำก็เป็นคอใหญ่นะครับคอใหญ่ทั้งขาเข้าและขาออกเลยคอเท่ากันเลยนะครับ ทั้งขาเข้าทั้งขาออกเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าใหญ่แค่ไหน เอาขวด M100 ขวด OT มาอันหนึ่งเดี๋ยวให้ดูเลยว่าใหญ่แค่ไหน ไม่ต้องกลัวเรื่องอืดเรื่องอั้นใครเสียได้โล่งแน่นอนแล้วอีกอย่างหนึ่ง คอใหญ่คอหนา ดู อันนี้ขวด OT นะครับ นี่เข้าได้เลย เดี๋ยวดูฝั่งนี้ จับสวมดู นี่เข้าได้เลยครับใหญ่ไม่ใหญ่ ทุกด้านนะครับนี่ เห็นไหม ผมเชื่อมนอกเชื่อมในนะเวลาเชื่อมผมเชื่อมผิวนอกแล้วผมเชื่อมผิวใน เรียบครับเห็นไหมเชื่อมแล้วขัดเรียบ ครับหน้าแปลนก็เจียเรียบทุกตัวครับ ทีนี้ ความต่างอีกอย่างหนึ่งของรุ่นที่แพงก็คือ จะได้กลวยปู้แบบถอดได้ครับวันหนึ่งที่เราต้องการแบบ เบื่อเสียงปู้แล้วถอดออกได้เลย เป็นกลวยปู้แบบถอดได้แล้วผมจะบอกเลย สำหรับคนที่ต้องการกลวยปู้แบบถอดได้ไม่ต้องสั่งเขามาครับทำไม่ได้เพราะว่าต้องทำขึ้นสด ชุดต่อชุดครับแล้วอีกอย่างต่อให้กลวยปู้เนี่ย ทำกลวยปู้ดีแค่ไหนถ้าโบไม่รองรับถ้าโข่งไม่รองรับมันก็ไม่ดังครับ ส่วนใครที่อ้างว่า อย่าไปทำเลยเสียงปู้ มันมีผลกับเครื่องยนต์ มึงไม่ต้องพูดมึงเพิ่งหัดทำเขาทำกันมาทั้งบ้านทั้งเมือง เขาทำกันมานานแล้ว ไอ้ที่บอกว่าทำเสียงปู้แล้วมีผลกับเครื่องเขาทำกันทั้งบ้านทั้งเมืองถ้าพังไม่ใช่พังที่ชุดที่มึงทำคนแรกแน่นอน ถ้าพังมันไม่ได้พังที่ชุดที่มึงทำคันแรกแน่นอนถ้ามันพังมันพังมานานแล้วเขาทำกันทั้งบ้านทั้งเมือง และอย่างกลวยปู้ของผมเนี่ยนี่ให้ดูเลยผมทำอย่างนี้ ผมทำอย่างนี้แหละ เสียงปู้ของผมที่ออกใหญ่ๆยาวๆเสียงใหญ่ๆเนี่ยผมทำแค่นี้ มันดังไม่ดังมันอยู่ที่โข่งนี่ผมถึงสร้างโข่งของผมมา โข่งของผมรีดลมได้เยอะรีดลมได้แรงกว่า 2.5 เดิมๆ หรือ 1.9 แต่งที่เป็นโข่งซิ่งครับ เล็กกว่าโข่งเบอร์ 8 ก็แล้วกัน ถึงเสื้อจะใหญ่แต่ก็เล็กรูลมเล็กเพราะว่า ใหญ่เพื่อต้องการหน้าแปลนที่ใหญ่ และความแข็งแรง รูลมเล็ก เพื่อได้รีดลมครับ รูลมผมจะมีอยู่4เบอร์ด้วยกันอันนี้เบอร์1นะครับ รีดลมให้ได้เยอะแล้ว ตัวที่แพงตัว 20,000 เนาะ ต่างกันยังไงต่างกันตรงถ้ารุ่นถูก กลวยปู้ผมจะเชื่อมใส่หน้าแปลนเลย ผมจะไม่ทำแบบถอดได้ แล้วอีกอย่างพวกอุปกรณ์พวกท่อยาง ไหลกลับท่อยางหายใจ จะเป็นท่อดำครับถ้ารุ่นถูก 16,000 อย่างเงี้ยจะเป็นท่อดำท่อธรรมดา แต่ถ้าเป็น 20,000 ขึ้นมา 18,000 20,000 จะเป็นท่อที่เป็นท่อแต่งแล้วเป็นของแต่งให้ แล้วเทอร์โบก็จะเป็นสเปคของทางร้านเองเลย แกนใหญ่ใบ billet bushing ครับ ใบ billet bushing ครับ แล้วทีนี้ หน้าแปลนไหลกลับให้ไปพร้อมเรียบร้อยแถมไปให้ในชุดครับ 16,000 ไม่มีนะครับ 16,000 ไม่ให้แต่ว่าสั่งเพิ่มได้ครับกรณีต้องการ ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้ได้เหมือนกันครับ แล้ว 16,000 ของผมได้เหนือจาก 17,000 18,000 ค่ายอื่นยังไงได้ท่อเลสทั้งระบบจะออกเดิมหรือออกข้างผมจัดให้ได้หมดในราคาเดียวกันครับท่อออกเดิมก็เป็นสแตนเลสท่อข้างก็เป็นสแตนเลสในราคา 16,000 ครับแต่ว่าจะได้เทอร์โบเป็นรุ่นที่รองลงมานะครับเป็นใบธรรมดา เป็นโข่งซิ่งของทางร้านนี่แหละครับถ้ากรณีโข่งซิ่งถ้ากรณีแปรผันก็ครบทุกระบบครบทุกตัวครับ แปรผันผมจะทำที่18,000ขึ้นไปครับแปรผันจะเป็นโบแท้ แล้วเป็นโบแท้บ้านเราครับผมไม่ใช้โบนอกโบนอกทำไมผมไม่ใช้เวลาพังเสียหายลูกค้าเสียเวลาต้องจอดรถหรือต้องถอดชุดครับแต่ว่า ถ้าเป็นโบบ้านเราลูกค้าซื้อตามร้านอะไรมาสวมใช้งานได้เลยครับผม อันนี้คือส่วนที่ต่างครับประกอบชุดให้ลูกค้ายางอุดผมให้ไปพร้อมปลายท่อผมให้ไปครบหมดท่ออัดอากาศผมบานให้ฮะท่ออัดอากาศมาหน่อย ท่อหายใจผม ต่อเข้าระบบนะครับทำรูไว้ให้ ท่อไหลกลับมาด้วยเอ้ยท่อหายใจ ท่ออากาศ อันนี้ท่ออัดอากาศผมบานให้เรียบร้อยครับไม่ต้องกลัวหลุดผมบานให้เลสหนาๆครับ แต่เลสหนา ไอเสียก็หนาครับ เลสเบอร์10ครับเกือบ3มิลอ่ะ แต่เลสเบอร์10ครับงานผมจะมีเฉพาะงานเลสนะครับไม่มีงานเหล็กถ้างานเหล็กเป็นค่ายอื่นครับไม่ใช่ผมของผมชิดเทอร์โบขอนแก่นครับ ท่อหายใจผมบานให้เรียบร้อยต่อเข้าท่ออากาศเดิมโรงงานทำไมผมไม่ปล่อยทิ้งเพื่อให้น้ำมันที่ฝาวาล์วไปหล่อเลี้ยงบ่าวาล์วเพื่อไม่ให้บ่าวาล์วซุดครับติดโบแล้วทำไมเครื่อง เดินไม่นิ่งทำไม บ่าวาล์วซุดก็พากันปล่อยท่อ หายใจทิ้งครับ นี่ผมต่อเข้าระบบหมด ถึงมันจะเปื้อนจะเปิด มันก็เปื้อนเพราะเรารัดไม่แน่นแต่ถ้าเรารัดแน่นหรือว่าใช้กาวทาก่อนแล้วค่อยรัดเข็มขัดยังไงมันก็ไม่รั่วถ้าไม่มี จุดรั่วยังไงมันก็ไม่ซึมไม่เยิ้มอ้าวคิดง่ายๆถ้ามันมีซึมมีเยิ้มแสดงว่ามันรั่ว 1,000,000%ถ้ามันไม่รั่วมันไม่ถ้ามันรัดแน่นมันไม่รั่วยังไงมันก็ไม่เยิ้มครับ เราพูดตามความเป็นจริงผมคนตรงๆอยู่แล้ว ส่วนใครบอกว่ามันเยิ้มมันเยิ้มของเดิมโรงงานมันก็เยิ้มเหมือนกันครับไปศึกษาดูก่อน นะก็นี่ครับกล้วยปู้ กล้วยปู้ใหญ่ๆนะไม่ใช่กล้วยเล็กนะของผมอ่ะ กล้วยใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวไม่ต้องปิดบังครับของผมไม่มีปิดบังแล้วหาดูเนียมาดิ เดี๋ยวผมจะให้ดูใหญ่แค่ไหน กล้วยใหญ่ๆไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนไม่ต้องกลัวเรื่องอืดเรื่องอั้นครับ คอใหญ่ๆกลวยใหญ่ๆนี่ ขวดโอทีจะเข้าได้อยู่แล้วนี่ ผมไม่มี กั๊กอยู่แล้วครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเอา45 มิลเนี่ยใหญ่ไหมล่ะ 45 มิลนะครับ กลวยใหญ่ๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะอืดจะอั้นครับ รูกลวยของผมอ่ะใหญ่กว่ารูท่อเดิมๆโรงงานซะอีก ฮะไม่ต้องกลัวว่ามันจะอืดจะอั้นครับถ้าเป็นโบแปรผันผมก็คุมด้วยแพ็กเกจซึ่งยังไงก็ไม่อั้นในรอบสูงแต่ถ้าไปคุมด้วยสปริงหรือล็อกตาย กรณีล็อกตายผมผ่านมาก่อนแล้วเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วผมล็อกตาย กรณีล็อกตายมันจะคงที่อยู่ต่อเนื่องโบแปรผันก็จริงแต่ว่ามันจะค้างอยู่อย่างนั้นแหละ คุณตั้งไว้เท่าไหร่มันก็อยู่อย่างนั้นคุณบอกว่ามันร้อนคุณไปคลายลดบูทลงมามันไม่ร้อนจริงแต่บูทในรอบต้นคุณหายไป กลายเป็นโบรอบสูงเหมือนเดิมทีนี้ ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรถ้าได้ใช้โบแปรผันที่มีเวกเกตคุมแล้วคุณจะรู้ว่ามันขับดีขับมันกว่ากันเยอะ ครับ ส่วนที่ต่าง นี่เป็นรุ่นที่แพงรุ่นแพงผมจะให้ของแต่งไปทั้งหมด รุ่นแพงได้สรุปนะรุ่นแพงรุ่น 20,000 นะครับตัวนี้ ได้กลวยถอดได้ ได้ไหลกลับแถม ได้หายใจ ได้สาย น้ำมันไหลกลับเป็นสายแต่งได้ปลายท่อขนาด3นิ้วฮาร์ดปลายท่อได้ปลายท่อขนาด3นิ้ว ได้โบแต่งใบ billet ครับรับประกัน1ปีเต็ม ปลาย3นิ้วบานให้สวยๆเชื่อมให้เนียนๆทุกตะเข็บ การเชื่อมของเราไม่ต้องห่วงครับเนียนกริบ เสริมลวดเติมให้หนาๆแต่เข็บเชื่อมเนียนๆครับ เจาะรูระบายน้ำเวลาไปจอดรถตากฝนฝนตกฝนอะไรไม่ต้องกลัวว่า น้ำจะเข้าเครื่องเราเจาะให้ทุกคัน7 ปี 8 ปีที่แล้วผมเจาะยังไงไปดูได้เลยผมเจาะให้ทุกคันครับ บางคนไม่เข้าใจบางคนไม่รู้ว่าเอ๊ะรูอะไรทำไม ช่างทำไม มันมีลมออกท่อเสียด้านล่างอย่างนี้ไม่ต้องแปลกใจครับผมเจาะระบายน้ำนะ นี่นะครับส่วนที่ต่าง โข่งซิ่งเป็นของทางร้านเราเองครับ PCK ครับมีให้เลือกอยู่4เบอร์ด้วยกัน เทอร์โบก็มีหลาย step ครับ เทอร์โบ3สูบเทอร์โบ4สูบ ชอบเสียงชอบกำลังจัดให้ได้หมดชอบกำลังก็จะเป็นอีกสเปคหนึ่งชอบเสียงในรอบ ต่ำๆหรือว่ารอบสูงก็จะเป็นอีกสเปคหนึ่งครับ ถ้าชอบแบบ อัดโหดๆก็จะเป็น เทอร์โบอีกสเปคหนึ่งโข่งอีกสเปคหนึ่งอันนี้ได้กำลังรอบต้นครับเป็นโข่งเบอร์1ครับกำลังรอบต้นจะมาค่อนข้างดีส่วนองค์ประกอบหลายๆอย่างจะดีน้อยมากแค่ไหนอยู่ที่ลูกโบด้วยลูกค้าต้องการสเปคประมาณไหนผมจัดให้ได้หมดครับจัดจ้านกว่านี้ผมก็จัดให้ได้โครง ของผมอ่ะมีกองเต็มบ้านครับผมลองมาค่อนข้างเยอะครับไม่ว่าจะเป็นโข่ง 2.5 โข่ง VF โข่งพวกเป็นรถติดโรงงาน ผมลองไล่มาหมดแล้วครับ ไล่จนได้ผ่าซีกออกมาเพื่อที่จะได้เป็นเทอร์โบของผมเองครับ ผมไล่ถึงขนาดนั้นเนี่ยผมผ่าซีกวิจัย ทำโข่งออกมาเพื่อจนได้เป็นโข่งของตัวเองออกมาครับ ใครบอกว่าโข่งนู่นโข่งนี่ดี ก็อาจจะดีในสายตาเขาครับแต่ว่าผมเอาไปใช้ผมเอาไปทดลองผมทำโบมานี่ก็ 7-8 ปีแล้วครับเฉพาะในโลกโซเชียลในกลุ่ม ของแทรกเตอร์นะครับ 7-8 ปีแล้วก็ถือว่า ประสบการณ์ก็ พอมีนิดหน่อยครับ อาจจะไม่ได้เก่งเหมือนพี่ๆหลายๆท่านครับ แต่ว่าของผมทุกอย่างผมไม่เคยก๊อปใครมาผมทำ จากประสบการณ์ของผมครับ ผมไม่เคยก๊อปใครมาผมทำจากประสบการณ์ผมเอาจากหน้างานจริงๆมาลงมาลุยครับโครงซิ่งของผมวีดมาตั้งแต่เกิดครับผมหล่อขึ้นมา เป็นเนื้อขึ้นมาเลยไม่ต้องไปเชื่อมครับวีดมาตั้งแต่เกิด มีเลือก4เบอร์ด้วยกันใครต้องการ โอนเข้ามาเลยครับไม่เก็บปลายทางครับใครกลัวผมโกงมึงไปไกลๆครับไปดูไปสั่งของคนอื่นก็แล้วแต่ครับถ้าผมจะโกงผมไม่มาพึ่งโกงหรอกเงินแค่นี้ ผมลงทุนทำ หน้าร้านผมลงทุนทำบู่ ไม่รู้ตั้งกี่ล้าน ผมไม่เอาชื่อเสียงผมไม่เอา ชีวิตผมอนาคตผมมาเสี่ยงกับเงินแค่ไม่กี่บาทหรอกครับ ถ้าผมจะโกงผมโกงไปนานแล้วไปเช็คประวัติได้เลยผมขายในโลกโซเชียลมานานแล้ว ฮะ ใครกลัวโกงก็ไปซื้อร้านอื่นครับของผมโอนเท่านั้นครับ ไม่เก็บปลายทาง ฮะผมคนตรงๆอยู่แล้วครับใครกลัวโกงไปซื้อร้านอื่นครับ